สาวบ้านนาน้องมีชื่อว่า ลำยอง ผิวพรรณงามผุดผ่อง ผมสีทองหน้าตาสดใส เธอจากบ้านนาเข้ามาอยู่เมืองวิไล เธอจากบ้านไป ยังไม่หวนคืนนา หากใครเห็นเธอขอให้ช่วย ส่งข่าว พ่อแม่ก็แก่เฒ่าขอให้เจ้าหวน คืนมา กลับคืนถิ่นเมืองราศี เถิดนาพี่เป็นห่วง น้องยาสาวลำยอง คนงาม สาวอุทุมพรเพิ่นยังคืนเมื่อยามบ้าน สาวยังซุ้ม หมู่นั้นเพิ่นยังคืนบ้านเกิดเมืองนอน แต่สาวลำยองเมืองราศี บ่คืนคอนพี่ยังติดตามข้ามข่าวงามงอน กลับบ้านเมืองนอนเถอะนะคน ดี หากได้ยิน เสียงเพลง อ้ายนี้ส่งข่าวให้คืนบ้านของเฮาเถิดนะลำยอง เมืองราศี พ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังคงคอยเจ้า ทุกที พ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังคงคอยเจ้าอยู่ทุกนาทีหากได้ฟังเพลงพี่กลับเมืองราศีเถิดน้อง ลำยอง สาวอุทุมพร เพิ่นยังคืนเมื่อยามบ้าน สาวยังซุ้ม หมู่นั้นเพิ่นยังคืนบ้านเกิดเมือง นอน แต่สาวลำยองเมืองราศี บ่คืนคอนพี่ยังติดตามถามข่าวงามงอน กลับบ้านเกิดเมืองนอนเถิดนะคน ดี หากได้ยินเสียงเพลงอ้ายนี้ส่งข่าวให้คืนบ้าน ของเฮาเถิดนะลำยอง เมืองราษี พ่อแม่พี่น้องก็ยังคงคอยเจ้า อยู่ทุกนาที ถ้าได้ฟังเพลงพี่กลับเมืองราศีเถิดนะลำยอง ถ้า ได้ฟังเสียงปี่กลับเมืองราศี เถิดนะลำยอง